เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าผลงานของทีมชาติไทยเป็นยังไงบ้างกับการแข่งขันเอเชียนคัพครั้งนี้นะครับ เราอาจจะรู้สึกเสียดายนะครับที่เราแพ้อุซเบย์ สองหนึ่ง นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะได้เห็นเลยนะครับว่ามีการยกระดับการเล่นมีมาตรฐานการเล่นขึ้นมาถูกป่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันมาจากสามข้อนี้นะครับ หนึ่ง เราเล่นจังหวะเดียวมากขึ้น สอง เรามีเกมรับที่เหนียวแน่นมากขึ้น และข้อที่สามนะครับ เรามีความกล้าเล่นกับระดับเอเชียมากขึ้น ข้อแรกนะครับ เราเล่นจังหวะเดียวมากขึ้น การเล่นจังหวะเดียวสำคัญเลยนะครับในระดับเอเชีย ลองสังเกตนะว่าทีมชาติไทยแต่ก่อนน่ะเป็นไงครับ จับหนึ่งสองสามกว่าจะส่งกว่าจะเล่นอะไรเงี้ย คู่ต่อสู้ก็เป็นไงครับ แพ็กเกมรับไล่กดดัน พอจะแก้เพสนะครับ ก็ช้าไป แต่พอเราเริ่มใช้จังหวะเดียวในการเล่นเนี่ย เราก็เริ่มมีผลงานที่ดีถูกป่ะ คู่ต่อสู้มากดดันแล้วก็แก้ได้ คู่ต่อสู้จะแพ็กเกมรับแน่น เราก็เจาะได้ก่อนที่เขาจะแพ็กเกมรับแน่นนึกออกไหม เอาเข้าจริงแล้วนะครับ เรื่องของการเล่นจังหวะเดียวเนี่ย ทีมชาติไทย ผมว่านักบอลทุกคนก็ฝึกมานะ เล่นจังหวะเดียวอะ แต่อะไรครับ มันไม่ได้ถูกนำมาใช้ในรายการใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะมีความกลัวกลัวพลาดอะไรเงี้ยแบบเอาให้ชัวร์ก่อนนู่นนี่นั่น หรือแบบสิ่งที่ถูกสอนมานะครับ ผมคิดว่านะครับ อิชิอิเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนความคิดแนวคิดนะว่าเฮ้ยเนี่ยเล่นจังหวะเดียวพลาดไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ นอกจากว่าเล่นจังหวะเดียวแล้วอาจจะแบบเฮ้ยพลาดไม่เป็นไรขอแค่เล่นจังหวะเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับ แล้วก็เขาได้มีแบบฝึกของเขาในการที่จะสร้างให้นักบอลเล่นจังหวะเดียวเนาะ ข้อที่สองนะครับ เรามีเกมรับที่เหนียวแน่นขึ้น สังเกตนะว่าเวลาที่เราเสียประตูอะ เรารู้สึกว่า บอลไทยช้านักบอลไทยแบบเกมรับหลวม เสียลูกกลางอากาศเสียลูกแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมแต่คราวนี้เป็นไงครับโอ้โห จากผลงานนะครับเจาะได้ยากอีกฝ่ายเจาะได้ยากแบบว่าไง ยิงประตูเราไม่ได้เลยนะครับมายิงประตูเราได้ก็อุซเบย์นะครับ คำว่าเกมรับเหนียวแน่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบเราแพ้เกมรับแน่นเราแบบไม่บุกสู้นะครับ เรามีจังหวะในการสวนกลับเรามีจังหวะในการโต้กลับโดยที่ไม่เสียรูปร่างรูปทรงในการเล่นเกมรับ ปกติอะเวลาเล่นเกมรุกอะ เวลาโจมตีคู่ต่อสู้ก็ต้องแบบส่งคนไปแล้วเกิดช่องโหว่เกิดพื้นที่ใช่ไหม แต่คราวเนี้ย เป็นการ โจมตี แต่ไม่เปิดช่องโหว่ให้คู่ต่อสู้พักบอลเล่นง่ายคืนง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ เราสังเกตนะว่าพอเราเสียบอลอย่างเงี้ย เราแทบจะไม่เห็นคู่ต่อสู้แบบได้บอลหลุดเดี่ยวลงๆเท่าไหร่นะครับ จะต้องมีตัวแบบประกบติดประกบนู่นนี่นั่นหรืออีกฝ่ายถ้าเตะบอลยาวมาเป็นครับปกติโอ้โหหลุดเลยอย่างเงี้ย แต่คราวนี้เป็นไงครับอ่ามีอะไรนะพรรษาเอเลียสคอยดักทางคอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรียกได้ว่าแน่นปักนะครับ แต่ที่ข้อเสียก็คือกลางเนี่ย กลางเนี่ยก็จะต้องทำงานหนักเพราะว่า พออีกฝ่ายเจาะโยนไม่ได้ ซ้ายขวาไม่ได้ไปครับอ้าวมาแล้วแดนกลางนะครับเราเล่นแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่จะต้องปรับต่อไปนะครับ แต่เห็นได้ชัดนะว่าเราสู้ได้อะไรเงี้ยคำว่าสู้ได้คืออะไรคือเราไม่เสียประตู เราแบบไม่มีจังหวะที่ให้คู่ต่อสู้แบบเจาะง่ายๆเข้าทำง่ายๆประมาณนี้ แล้วก็ข้อที่สามนะครับคือเรากล้าเล่นมากขึ้นผมคิดว่าอิชิอิเขาเน้นย้ำเลยนะว่าแบบ เฮ้ยกล้าเล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเล่นไปเลยพลาดไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่ว่า เขามีประสบการณ์สูงนะครับเขาก็น่าจะรู้นะว่า เขาจะต้องพูดกับนักบอลยังไงให้นักบอลรู้สึกผ่อนคลายมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเขามีเขาสู้ได้เขามีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะว่านักบอลไทยก็มั่นใจในการเล่นมากขึ้นมีผลงานที่ดีมากขึ้นหลายๆอย่างนะครับ แล้วผมได้ยินบทสัมภาษณ์ด้วยนะว่าอิชิอิเนี่ย หมายถึงว่าเอ่อบทอะไรนะแล้วผมได้ยินว่าอิชิอิมีการพูดคุยนะครับ หลังเกมนะครับ ว่าพอจบรายการแข่งขันครั้งนี้เขาก็จะติดตามฟอร์มนักบอลแต่ละคนว่า มีผลงานเป็นไงบ้างแล้วก็ให้นักบอลเนี่ยพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอเวลาเจอแบบระดับทีมชาติเนี่ยก็จะมีผลงานที่ดีขึ้นประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่อิชิเขามาถูกทางนะครับแก้ถูกจุดเลย ก็คงจะเหลืออย่างเดียวนะครับก็คือการที่สร้างผู้เล่นให้หลากหลายแบบผู้เล่นที่แบบ มีความสามารถผู้เล่นจำนวนที่หลากหลายขึ้นในการที่จะมาทดแทนในแต่ละตำแหน่งซึ่งผมคิดว่าอิชิเขาจะต้องหาคนมาจนได้แบบ นักบอลไทยลีก ไม่รู้นะรายการไหนคนไหนอาจจะเป็นหน้าใหม่หลายคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผลงานที่ดีอะไรเงี้ยนะครับเราจะได้เห็นนักเตะหน้าใหม่ติดทีมชาติอย่างเงี้ยนอกจากแบบนอกว่านอกจากที่เราคุ้นเคยกันอยู่อะไรเงี้ย มันก็เป็นโอกาสนะครับเนี่ยเราเห็นไหมว่าเราแค่แบบ แค่กล้าเล่นน่ะกล้าเล่นกล้าลอง กล้าที่จะใช้ เราก็จะมีผลงานอะไรสักอย่างที่ดีขึ้นเห็นไหมครับ ก็ทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับกับผลงานทีมชาติไทยนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ย นักบอลทีมชาติไทยบอลทีมชาติไทยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะว่า ดีขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าอิชิอิเขาใส่แนวทางการเล่นที่จำเป็นที่มันต้องใช้แน่ๆให้กับนักบอล เรียกได้ว่าบอกทิศทาง ที่ต้องใช้ ใครจำเรื่องทิศทางไปทิศทางนะครับน่าจะจำได้นะว่ามันมีทางเลือกในการเล่นยังไงบ้างนั่นแหละคือสิ่งที่ผมคิดว่าอิชิอิใส่เข้าไปนะครับว่าอ๋อเจออย่างเงี้ยเนี่ยส่งไว้นี่เลยอ๋อเจออย่างเงี้ยเนี่ยเล่นอย่างนี้เลยเขาว่าเจออย่างนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย เพื่อการเพิ่มตัวเลือกในการเล่นให้หลากหลายนะครับ ก็ต้องลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใครคิดว่าผลงานทีมชาติไทยเป็นไงลองคอมเมนต์นะครับ